เฮ้ยเด็กๆ เด็กๆนอนสบายขนาดนี้เลยเหรอฮะอ่ะตอนนี้เราก็อยู่อีกโซนหนึ่งนะคะ อยู่อย่างสะดวกสบาย ตรงนี้นี่เกี่ยวกับอะไรครับเครื่องนี้ สวัสดีครับพ่ออิน
แม่ น้องเกดน้องกาย
อ่านี่ก็เป็นคลิปตอนที่สองนะคะ ของการเยี่ยมชมบูธงานอาสาหรือว่างานสถาปนิกปี หกสอง นะคะของ
ถูกต้องค่ะ
เอส ซี จี Home ค่ะ
ต้องค่ะ
คลิปที่แล้วใครยังไม่ได้ดูนะคะ กลับไปดูด้วยนะ เพราะว่ามีเราพาไปดูหลายอย่าง
เยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นแบบพวกเอ่อการติดตั้งเทคนิคต่างๆ
แต่ว่า
ภายนอกบ้านภายในบ้านมีหมดเลยค่ะ
ค่ะ แต่ว่าคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกส่วนของงานนะคะ ซึ่งมันน่าสนใจมาก เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
Smart Living Solution ค่ะ
ฮะ เดี๋ยวนี้นะ เราเคยได้ยินแต่ว่า เอ้ยสมาร์ทโฟน
สมาร์ทโฟนใช่ไหม
อะไรอย่างงี้ มีสมาร์ทโฮมด้วยเหรอฮะ
ถูกต้องค่ะ
โอ้เป็นไงอยากรู้แล้วอ่ะ
คือมันจะทำให้แบบว่าบ้านเราเนี่ยดูอัจฉริยะน่าอยู่น่าอาศัยมากขึ้นค่ะ เทคนิคนี้นะคะเขาก็จะมีด้วยกัน สี่ อย่างที่เขาแบบว่าให้ความสำคัญนั่นก็คือ security หรือ safety comfort แล้วก็
Security
energy ก็คือในเรื่องของการประหยัดพลังงาน พร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ไปกันดีกว่าค่ะ
อ่า Smart Watchdog มันแปลว่าอะไรครับกาย
ฉลาดดูหมา
ฉลาดดูหมาเอ้ยใช่ป่ะครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ มันเป็นยังไงครับผม
ตัวนี้นะครับก็คือเป็นระบบรักษาความปลอดภัยก็คือเหมือนกับเป็น
อืมอ๋อ security เมื่อกี้เองอ๋อครับครับ
Security ใช่ครับผม
อ๋อป้องกันการโจรกรรมเป็นหมา
ก็คือเป็นหมาเฝ้าบ้าน ใช่ครับ
หมาเฝ้าบ้านโอ้
ที่ฉลาดขึ้น
ไหนไม่เห็นมีหมาเลยครับไหนครับ
อา
เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ ยังไงครับมีหมายังไงฮะ
<chuckles> คือจริงๆเนี่ยระบบเรามันเป็นกล้องวงจรปิดทำหน้าที่แทนหมาที่ตัวเฝ้าบ้าน
ครับ
แต่ทีเนี้ยมันเป็นกล้องที่มี
อ๋อ
เอ ไอ ด้วย เพราะฉะนั้นมันจะ smart กว่ากล้องธรรมดา
อ๋อ โอ
ซึ่ง้ตัว เอ ไอ เราเนี่ยมันสามารถจดจำใบหน้าสมาชิกในครอบครัวได้
หมายถึงว่าถ้าเราเมมไว้
อาใช่ครับสี่คน
สี่คน ถ้าถ้าเกิดว่าหน้านี้มาไม่แต่งหน้าได้ไหม
ไม่แต่งหน้าก็จำได้
จำได้แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นถ้าสมมุติว่ามีคนแปลกหน้ามา
ไปใช่ครับ อาถ้าคนแปลกหน้ามาเนี่ยเขาก็จะแจ้งเตือนก็เสมือนว่าหมาเห่า
อ่าเกิดอะไรขึ้น เหรอ
อาให้เรารู้ครับอา
อืมนี่อะไรฮะอันนี้คือ
อานี่ก็คือแอปของเรานะครับที่เราพัฒนาขึ้นมาครับผม
อ๋ออันนี้ค่ะนี่ให้ให้ดูให้ให้กล้องดู
อา ครับ
นี่มันก็จะมี
การแจ้งเตือน
ภาพของเรานะฮะถ้าเกิดว่าคนนี้หน้าถูกต้องไม่ผิดระเบียบเข้าบ้านได้อ่า
อา อา ใช่ครับ ใช่ครับ
คนนี้หน้าผิดระเบียบมันจะเกิดอะไรขึ้น
เขาก็
แจ้งเตือนมา
เขาจะแจ้งเตือนมาใช่ครับผม
โอเคแล้วเราทำอะไรได้บ้างเราเปิดไฟไล่ก่อนอันเนี้ย
เปิดไฟไล่ก่อนถ้ามากลางคืนไล่เลย
โอ้ พอกดปุ๊บไฟ
ไป
ไฟ
มาค่ะ
ไฟก็จะสว่างแสบตา
อ๋อสว่างเลยนะฮะ
มันทำให้บางทีแบบเผื่อใครมา
นั่นไงอารามมาเลย
ด้อมด้อมมองมองหน้าบ้านเรา
อ๋อ
แล้วแบบไฟมันไม่ได้ติดทันที
ไฟเปิดขึ้นมา
ด้อมสักพักไฟเปิดขึ้นมาทันที
ตกใจ
โจรมันก็ตกใจนะ
ส อาร
มันก็แบบ
ใช่
าม
อารามด้วยนะคะ
ถอยหลังมันก็คงคิดว่า
ใช่ครับ
เฮ้ย ต้องมีคนอยู่ในบ้านแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อืม
ถ้ายังไม่ไปอ่าถ้าโจรยังไม่ไปโจรดื้อ
ทำไงฮะกด
ที่เปิด alarm ได้
อารามใช่ไหมอ่า
จริงๆมันจะมีเสียงดังเพื่อเรียกคนเข้ามาช่วยเหลือ
ถ้าเกิดแบบแบบเพื่อนมาหาแบบนี้แล้ว แบบอยู่ดีๆ alarm ขึ้นแบบเนี้ยเพื่อนหนูก็วิ่งหนี
อ
ไม่สิ
<laughs> ไม่อันนี้เราเป็นคน
า <chuckles>
เราเป็นคนกด
กดเปิดเอง
ถ้าเราเห็นหน้าเพื่อนเรา
อา
เราก็รู้ว่าไม่ใช่นี่
เรา
เราก็สามารถให้เข้าบ้านได้
มันล้ำมากๆอ่ะโห
ยังยังไม่พอครับ ถ้ากดแล้วยังไม่ไป
อ่า
พี่ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านได้ด้วย
เอสโอเอส ได้ด้วยเหรอฮะโอ้
อา
อันนี้เรียกตำรวจได้หรือว่าเป็นอะไรฮะเนี่ย
เรียกตำรวจได้ อันนี้เรียกตำรวจท้องที่
กู้ภัย
อ๋อหรือว่าโอ
เรียกสายตรวจเรียกกู้ภัยได้ด้วย
้
อาใช่ครับ
อ๋อ แล้วก็เมมเมมไปเบอร์คนปกติได้
มันดีขนาดนี้
อย่างเช่น
คนปกติ
โทรไปหาปู่ย่าตายายที่แบบอาจจะอยู่บ้านละแวกใกล้เคียงหรือเพื่อนบ้านอะไร
ได้ ได้ ใช่ครับผม ใช่ครับผม ก็คือแค่ติดต่อผ่านแอปตัวเดียวกันนี่แหละไป
อ๋อ ล้ำเลยค่ะ ต่อไปนี้เราไม่ต้องมีกายเฝ้าบ้านแล้วค่ะเรา
ครับผม
เอ้ย ไม่ใช่ไก่ไม่ใช่หมา
มีระบบ
เออ
<laughs>
อ่า โอเค
ใช่ครับ
วันนี้น่าสนใจครับหมาม้าฮะ
ใช่ค่ะแผนผังอะไรเต็มไปหมดเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่ ช่วย แนะนำทีว่าคืออะไรคะเนี่ย
ชื่อระบบ Active Airflow System ครับผม เป็นระบบระบายความร้อนและความอบอ้าวจากบ้านแล้วก็ตัวหลังคาครับผม ก็คือปกติบ้านเราอะครับ ตอนที่ปิดประตูหน้าต่างไว้กลางวันนะครับ แล้วพี่ออกไปทำงานกันที่บ้านหรืออะไรออกไปนอกบ้านเงี้ย
อืม
กลับมาบ้านตอนเย็นนะครับ ความร้อนความอบอ้าวในบ้านมันจะสะสมไว้ทั้งวัน ปิดฉนวนไปแล้วเนี่ยก็คือยังไม่ไหว ก็เพราะว่าความร้อนที่นอกบ้านที่มันเย็นกว่าในบ้านตอนเย็นเนี่ย
อืม
มันจะทำให้อากาศในบ้านออกไปไม่ทัน
อ๋อ
อ่า เพราะฉะนั้นในบ้านเนี่ยก็ต้องมีการระบายอากาศออกไปในบ้านด้วยนะครับ
อ๋ออันนี้คือระบบระบายอากาศถูกไหม
ระบายอากาศกับความร้อนออกไปจากบ้าน Active Airflow ครับ
อ๋อเรียกว่าอะไรฮะอันนี้ อ๋อ Active Air Flow นะฮะเออมันเป็นยังไงไหนเล่าให้ฟังนิดนึง
ใช่ครับใช่ครับ ก็คร่าวๆก็คือว่าเราจะมีการเจาะผนังบ้านที่นิดนึงนะฮะเพื่อเป็นช่องเติมอากาศ intake air grill เนี่ยครับ แล้วก็เอาอากาศเนี่ยฟื้ที่เย็นกว่านอกบ้านเนี่ยเข้าไปไล่อากาศร้อนกับอากาศเสียในบ้าน
อ๋อ อ๋อ ปกติอากาศร้อนมันจะค่อยทยอยขึ้นบนอยู่แล้วถูกไหมเป็นธรรมชาติของเขา
อยู่ที่สูงใช่ ใช่เราก็ไปเร่งปรากฏการณ์ธรรมชาติมันโดยการที่บอกว่ามีพัดลมระบายอากาศที่ฝ้าชั้นสองนะ
ติดอยู่ข้างบน
ฝ้าชั้นบนสุดของบ้านใช่ครับ
แล้วก็จะดูดขึ้นไปเลยอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ครับ แล้วก็ไปไล่อากาศที่ร้อนที่สุดตรงเนี้ยครับ ในใต้หลังคาเนี่ยครับออกไปผ่านอุปกรณ์ที่เป็นพระเอกของเราตัวเนี้ยครับชื่อ Solar Roof Dry Ventilator
โอ้
ใช่ครับ
ทำให้เวลาเรากลับถึงบ้านมา มันจะอากาศจะไม่ร้อนอบอ้าวในบ้านเนี่ย
ใช่ครับใช่
อืม
เหมาะมากเลยเพราะอะไรรู้ป่ะบางทีแบบไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวต่างประเทศกลับมานะ รู้สึกว่า
โอ้โห
โอ้โหมันอบเลย
ครับ
คือมันไม่ใช่แค่วันเดียวไงมันหลายวันที่เราไม่ได้เปิดเครื่องปรับอากาศภายในบ้านก็เลยจะรู้สึกร้อนมาก
อา ครับ ใช่ บ้านที่ปิดไว้นานๆหลายๆวันจะมีอากาศเสียด้วยครับ
โอ้
ใช่เพราะ
ต้องเอาไปซ่อมที่ไหนอะอากาศเสีย
ที่นี่ก็ได้ครับ
เอางง
ๆที่นี่เลยค่ะ
นี่ครับ
<laughs> อ๋อ
นี่ค่ะ Active Airflow ซ่อมได้
โอเค โอเค
โอ้ เกือบ เกือบนะฮะ <laughs>
มันล้ำมากๆ ทำให้เราเนี่ยไม่ร้อนค่ะอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อตรงนู้น
ค่ะ
เฮ้ย เด็กๆ เด็กๆนอนสบายขนาดนี้เลยเหรอฮะ อ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่อีกโซนหนึ่งนะคะ อยู่อย่างสะดวกสบาย ตรงนี้นี่เกี่ยวกับอะไรครับ เครื่องนี้
อันนี้ชื่อ Well Air ครับ เป็นเครื่องวัดคุณภาพอากาศภายในห้องครับผม
โอ้
ใช่ ก็จะวัด
วัดอะไรบ้างฮะ
วัดได้ตั้งแต่ฝุ่นที่เรากังวลกันนะครับ ตัวคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราหายใจเนี่ยครับ แล้วก็ตัวเนี่ยครับสารระเหยอินทรีย์สารเคมีในห้อง เช่นสเปรย์ฉีดผม
อ๋อ
น้ำหอม แล้วก็ตัวความชื้นที่อาจจะมากเกินไปหรือเปล่าในห้องทำให้เรารู้สึกอึดอัดไม่สบายตัวอะไรเงี้ยครับผม ใช่ ประมาณนั้น ตัวนี้มันก็จะทำงานอัตโนมัติครับปึ๊บเนี้ยมันก็จะบอกให้ว่าอย่างเงี้ยสมมุตินะอันนี้กลัวเพราะว่าคาร์บอนไดออกไซด์เยอะฮะในที่เนี้ย
นี่กลัวอยู่ อ๋อ
เราพูดกันเยอะอย่างเงี้ยครับหายใจ ออกเยอะนะครับคาร์บอนไดออกไซด์เยอะผลคร่าวๆก็คือว่าเราจะวิงเวียนศีรษะแล้วก็ไม่สดชื่นบางทีเย็นนะครับแต่ว่าเราอยู่ในห้องเนี่ยมันไม่
เออ
fresh ก็จะเป็นเพราะคาร์บอนไดออกไซด์มันเยอะ
โอ้มีเครื่องวัดนี้ก็ดีค่ะเพราะเรามองไม่เห็นรู้จักรู้สึกไม่ออกฮะหายใจอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
จะได้รู้ว่าเราจะต้อง
มิน่าบางทีเมียอึดอัดอยู่นะ
เปิดหน้าต่าง
เหรอฮะ
หงุดหงิดใส่เราอีก
อ๋อครับ ดีครับเพราะว่ามันมัน action อย่างนี้ให้แล้วปุ๊บมันก็จะระบายอากาศออกไปเพราะมันจะต่อรอย
สามี
สามีควรซื้อ
พัดลมพัดลมระบายอากาศได้ด้วย
สามีต้องซื้อไว้เลยนะฮะเรื่องนี้เนี่ยอันตรายมากหงุดหงิดขึ้นมาเดือดร้อนเราอีก
อะไร อะไรของเขาเนี่ย
หุยอันนี้คืออะไรครับดูสนุกจังเลยมีของเล่นหลายอันเป็นยังไงฮะ
อาใช่ครับอันนี้ชื่อ Do Care Protect ครับพี่ก็คือถ้าเรามีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านหรือมีคนที่ป่วยอยู่ในบ้านนะครับบางทีถ้าเกิดเรากังวลอย่างเงี้ยครับที่ไม่อยู่บ้านเงี้ยครับอาจจะมีได้สองแบบเนาะอันนี้คือแขวนแขวนไว้ที่คอได้ครับ
อืม
แขวนไว้ที่คอผู้สูงอายุ
อ๋อแค่นี้พอ
ใช
เลย เหมื่อนเป็นแบบ
ครับ
ติดตามตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับหรือมองเป็นจิวเวลรี่ก็ได้
ปุ่มกดขอความช่วยเหลือใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่ครับประเด็นคือมันไม่ได้กดแล้วจบแค่นั้นก็คือกดปุ๊บเนี่ยของ Do Care Protect จะมี service คือมีพยาบาลวิชาชีพให้นะครับเป็น train มาเลยแล้วก็เป็น
อืม
service ของเราข้างหลัง
เขาจะโทรศัพท์มาเหรอ
เขาจะใช่เขาอาจจะ alert alarm กลับมาที่ผู้สูงอายุเราก่อนเอ๊ะเป็นอะไรหรือเปล่าแล้วก็มีเตือนด้วยลูกๆเงี้ยครับทุกคนอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ อืม
ทุกท่านเนี่ยก็จะได้รับ alert ด้วย message หืลังจากนั้นถ้าบอกว่า
อ ม
โอเคอยู่ในเหตุฉุกเฉินนะก็ยังไงฮะส่งโรงพยาบาลได้เลยครับผมใช่โรงพยาบาลที่เราเลือกเองด้วยได้
อ๋อ
เผื่อบางทีแบบว่าลูกๆต้องไปทำงานอย่างเงี้ยเนาะพ่อแม่อยู่คนเดียวก็ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่
นะครับผม ใช่ ครับใช่ครับแล้วก็มากไปกว่านั้นเนี่ยอันเนี้ยสิ่งที่มันสำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะมีตัวเซ็นเซอร์ให้ครับ activity sensor
ครับ
เช่นสมมติผู้สูงอายุในบ้านเนี่ยเขาอยากรู้ว่าเขาอยู่ห้องไหนเยอะห้องไหนน้อยอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จะบอกได้ว่าเป็นยังไง
อืม อ
หรือถ้าเกิดืสมมติบอกว่าเฮ้ยเกิดปกติขยับขยับอยู่แล้วไม่ขยับอย่างเงี้ยครับ
ม อ๋อ
อันนี้ก็มันก็จะรู้ว่าเฮ้ยล้มหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่า
อ๋อนานไปหรือเปล่า
อืม แล้วอย่างนี้เขาจับจากอะไรอะคะ
ใช่ครับใช่ครับ เขาจะเป็น motion sensor จับความเคลื่อนไหวอะครับยกตัวอย่างตัวอย่างง่ายอันนี้มันทำงานคู่กับเซ็นเซอร์ประตู
อ๋อ
เช่นเซ็นเซอร์ประตูเสร็จแล้ว เข้าไปอยู่ในห้องน้ำแล้ว มีตัวเซ็นเซอร์ motion อยู่ ขยับขยับอยู่ดี เฮ้ย นิ่งไปแต่เซ็นเซอร์ห้องน้ำมันยังไม่ติดแปลว่าต้องอยู่ในห้องน้ำแล้วแหละแน่ๆ
อ๋อ น้องเกรซดูดิมีมีที่วางแขนด้วยเขามีไว้ทำอะไรครับหมอมาคะ
ก็สำหรับผู้สูงอายุไงบางทีแบบเดินเหินไม่สะดวกนั่งวีลแชร์เราก็ต้องใช้ตัวนี้ช่วย
อ๋อนั่งวีลแชร์นี่ไง ตรงนี้เขาจะมีแบบเขาเรียกไงทางจะโล่งสามารถแบบใช้งานได้เลย
เอาวีลแชร์เข้าได้
อ๋อโอเคเนี่ยแล้วก็พวกที่อาบลงอาบน้ำเนี่ยนะคะต้องมี
ก็จะปรับได้เตี้ยมีราวจับนะคะ
ราวจับนะฮะ ที่นี่เขาบอกว่าเคลมว่ามีความรวดเร็วยังไงนะครับ
ครับก็เลือกได้แต่สมมติจะออกจากโรงพยาบาลกระทันหันอย่างเงี้ยครับต้องปรับปรุงห้องน้ำ
อืม อ๋อหมายถึงว่าป่วยอยู่แล้วเออมีกำหนดจะออกฉุกเฉินอ่าเราจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ใช่ครับก็มาถึงเราปุ๊บจบครบเบ็ดเสร็จออกแบบได้ปรับปรุงห้องน้ำแล้วก็ที่อยู่อาศัยให้เหมาะกับผู้สูงอายุหรือผู้ที่ป่วยที่จะออกจากโรงพยาบาลได้
ใช้เวลานานแค่ไหนฮะ
ก็ตั้งแต่หนึ่งถึงห้าวันได้หมดเลยครับ
อื
หมายถึงว่าพรุ่งนี้จะออกอย่างนี้ บอกได้เลยวันเดียวเสร็จ
ใช่ครับ ก็ครับ ก็เบื้องต้นเริ่มตั้งแต่ติดอุปกรณ์ราวจับเนี่ยหนึ่งวันเสร็จเลย
อืม
แต่ถ้าปรับปรุงห้องน้ำด้วยใช่ก็ตามแต่ละวัน
ถ้ามียากขึ้น มีแบบเปลี่ยนพื้น
อ๋อก็
ไป
อะไรอย่างเงี้ยก็ต้อง
แล้วแต่ความ
ใช่
ใช้เวลา
ยากของงานนะฮะแต่ว่า
ใช่ครับ
จะบอกว่า
มันรวดเร็วทันใจนะ
คือมันไม่ใช่รวดเร็วอย่างเดียวนะคือมาที่เดียวได้ทุกอย่างต่อไป
ต้องครับ
อยู่อย่างสะดวกสบายจริงๆ ไปดูต่อ
ดีครับอันนี้เชิญเลยครับ <laughs>
ค่ะ
เอ๊ะ อันนี้ อันนี้คืออะไรอะครับ นี่นี่
อาครับ อันนี้ชื่อ Peel and Place ครับผม อันนี้จะเป็นพื้นนิ่มนะครับ
อ๋อ
พื้นที่อ่า absorb แรงกระแทกนะครับผมอา
อ๋อนี่นี่ อ้าปากกิน
ฮัลโหลฮัลโหล
ลองดูครับครับ
ไม่ใช่
อันนี้หลักๆของมันก็คือว่ามันลดแรงกระแทก
ไม่ได้ฮะ
แล้วก็มันทำความสะอาดง่ายครับ แล้วก็มันไม่มีอะไรนะครับปลวกขึ้น เพราะว่ามันเป็นโพลิเมอร์
อ๋อ
ใช
อ๋อ เว่ ลาเกิด เกิดล้มขึ้นมา มัน มันจะยังไง มันจะรับแรงได้ดีกว่า
ใช่ครับผมเนี่ย
อ๋อ จะไม่เจ็บ
นี่
สังเกตดู
นะเหมือน
เหมาะมากเลยรู้ป่ะคือบ้านที่มีแบบเด็กเล็กอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ตอนไหนครับ อา อันนี้ก็หลายคน
อ๋อล้มล้ม
บางทีแบบเด็กวัยหัดเดินนี่เราก็
ด้วย
หรือผู้ใหญ่ด้วยนะสูงสูง
ได้ใช่ค่ะ
ผู้ใหญ่หัดเดินใช่ไหมครับ
วัยนะฮะเนี่ยเนี่ย สวเนี่ย ผู้ใหญ่หัดเดิน
อ๋อครับ โอเค หลักๆของมันที่มันสะดวกคือเพราะว่าบ้านที่เราอยู่ไปแล้วอะครับ สมมุติพื้นเดิมเป็นอันนี้ก็ได้ครับ เป็นกระเบื้องอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ วางทับได้
สามารถ
แล้วก็
เลย
วางทับได้เลย
วางมันลงไปอย่างงี้เลยเสร็จ
โอ
แล้วมัน
เลย
้
ก็เกาะเออไม่ไม่ไม่ลื่นด้วยนะ
ใช่ครับ ไม่ต้องติดกาว ไม่ต้องรื้อพื้นเดิมอะไรอย่างเงี้ย
โอ
กระเบื้อง
ครับผม
้
ก็ได้ใช่ไหม
กระเบื้องได้ครับ หรือว่าเป็น เป็นไอ้ไม้ปาเก้อย่างเงี้ยอะครับไม้ปาเก้ก็ติดได้เหมือนกัน
อืมก็ติดได้เหมือนกัน โอ
แล้วเราเบื่อๆแล้วครับ
้
ไม่อยาก ไม่อยากได้แล้ว อันนี้อยากได้พื้นเดิม ก็ถอดออกมาคุณ
โอ
อา
ไม่เหนียว
้
ไม่เหนียวด้วย
ไม่เหนียวครับผม
โอ้
อา
สุดยอดจริงๆนะฮะ
ดีงามมาก
ดีไหมครับ ดีไหมครับ
ดีมากก็ต้องบอกเลยว่า
ครับซื้อ
อื้อหือ เขาคำนึงถึงความปลอดภัย
ใช่ค่ะ
เนาะ สูงมาก
ความฉลาดใช่ค่ะแล้วก็การประหยัดพลังงานหลายอย่างเลยตั้งแต่เราพาดูกันมาตั้งแต่ต้นนะเนาะ
สะดวกสบายด้วยครับ ใช่ครับ
อ่า เห็นบอกว่ามีการประหยัดพลังงานด้วย ที่นี่ทำใช้วิธียังไงเหรอครับเล่าให้ฟัง
ใช่ครับผม ใช่เพราะ SCG เรามีทำเป็นพวก Solar Rooftop ด้วยครับก็เป็น Solar Roof Solution ก็หลักๆ
อ๋อ
ตอนนี้ที่เราทำก็คือจะมีแอปพลิเคชันให้ด้วย เพื่อที่จะได้ดูว่าอ่าค่าไฟที่คุณประหยัดไปแต่ละเดือนเป็นเท่าไหร่หรือไฟที่คุณผลิตได้จากโซลาร์เซลล์เป็นยังไงบ้าง
อืม อ๋อ แต่ละเดือนรู้เลยว่าเราประหยัดไปเท่าไหร่
เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาให้ดูนิดหน่อยครับ มีแอปพลิเคชันที่ให้ดูได้ว่าแต่ละเดือนมัน save ค่าไฟหรือผลิตไฟจากโซลาร์เซลล์ได้เท่าไหร่จากบนหลังคาบ้านของทุกท่านนั่นเอ้งครับผม
โอ เห็นกลับเป็นเงินเลยค่ะมาม่าค่ะ
ใช่ครับ เหมาะกับคนที่มีความต้องการจะดูเรื่อง performance ของสินค้าเป็นอย่างมากครับผม อยากจะรู้ว่าเราจะได้ประหยัดไปเท่าไรต่อเดือน
นี่ไงเราประหยัดสมมุติเราประหยัดได้เท่าไหร่อ่ะมาม่าก็ให้เงินปาเยอะขึ้นเท่านั้น
อา
จากวันหนึ่งสามสิบบาทก็เป็นห้าสิบบาท
มีเหตุมี โอ้ยเยอะมากเลยอ่ะโอ้โห
ดีครับ ดีครับ งั้นต้องติดตั้งเลยนะครับ อันนี้นะครับ จะได้ได้เงินเลยนะครับ
แม่ สมาร์ทโฮมเขานี่ล้ำสุดๆจริงๆนะฮะ
มันฉลาดล้ำเลิศมากค่ะ
อ่าสำหรับใครนะคะที่อยากดู SCG Smart Living Solution แบบนี้นะคะ แล้วมาไม่ทันงานสถาปนิกแบบพวกเรานะคะไปได้ที่ไหนฮะ
ไปได้ที่ เอส ซี จี Experience นะคะ หรือ เอส ซี จี Home Solution ค่ะ
หาได้เยอะเลยค่ะ ทั่วประเทศเลยนะคะ
ต้องค่ะ
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นการที่เรามาวางแผนที่จะตกแต่งบ้านเนาะบ้านจริงๆเรายังมีคลิปให้ติดตามอีกในตอนต่อๆไปนะคะอ่ะจะดูว่าบ้านของน้องเกรซน้องกายหลังใหม่จะสวยแค่ไหนนะคะ
ต้องค่ะ
อย่าลืมติดตามกันนะ
จะออกมาเป็นยังไงนะคะติดตามกันเลยนะคะ
อ่าวันนี้บ๊ายบายแล้วค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย